นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กล่าวคำอารั
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัสสา
ยัสสา
นุสสะ
สะ
ระเน นาปี
อาปิ
อันตลิ
อันตลิ
เขปิ ปานิโน ปฏิฏฐะ
สะ
นาติ
นาทิ
คัจฉันติ
อาจันติ
ภูมิ
ภูมิภู
ยัง
ยัง
วิยะ
วิยะ
สัพพทา
สัพพทา
สัพภูปัต
สัพภูปัต
ทวา
ทวา
ชาสัมมา
ชาสัมมา
ยักกะ
ยักษะ
โยรา
โยลา
ทิสัม
ทิสัม
ภวา
ภวา
คณนา
ชนะนา
นันจะ
นันจะ
มุตตมัง
มุตตมัง
ปริตันตัม
ปริตันตัง
พนามาเห
มนามาหิ
นะโมเม
นะโมเม
ชยมังคลัง
พระมังคลัง
ภูมิเทวานัง
ภูมิเทวานัง
สักกระวันตานัง
รัตนวันตานัง
สุปพยัญชนะ
สุปปยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
สาลีนัง
สาลีนัง
สัปริวารัง
สัปปริวารัง อุทกัง
วรัง
วรัง
คัจจะ
กัสสามิ
ปริปุญจันตุ
ปริบุญชันตุ
สัพพทา
สัพพทา
ติหิตายะ
เอหิตายะ
สันติ
สันติ
อุเทวานัง
อุเทวานัง
เตปิตุมเห
เตปิตุมเห
อนุรักขันล่วงลับไปแล้วก็ดีข้าพเจ้าทราบซึ้งถึงบุญคุณจึงขอเชิญมาแห่งนี้ทุกท่านเมื่อทุกท่านได้ รับการอัญเชิญและจงเสด็จลงมาอวยพรให้กับทุกคนทุกท่านที่มาร่วมในนี้จงได้รับผลดีเกิดในตำบลและอำเภอของเราขอให้มีแต่ความสุขความเจริญดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเถิด ผีพยานในวันนี้ลงมารวมในโรงราชพิธีแห่งนี้ทุกพระองค์ต่อจากนี้ข้าพเจ้าขอเชิญตัวเทพทั้งหลายให้แจ้งประจักษ์ตามหลักการพระสยมบรม พระยาอินทยาพรหมพิยมพิบาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระฤาษีนรอดยอดพระปิฎกกันโตพระสูตรพระวินัยพระไตรสรณคมตั้งพระนอเอกพระพุทธติเนกะพระพุทธตินัยพระปุยพระไทยพระกัจจายพระสารีบุตรพระพุทธธรรมพระภัททวกีพระศรีมหาโพธิ์พระธาตุแก่นจันทร์พระศรีรัตนตรัยนั้นแล้ว ขอเชิญลงมาประทับในโรงราชพิธีแห่งนี้ทุกพระองค์ต่อจากนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญตั้งแต่องค์ปฐมบรมจักรีวงศ์พระมหากษัตริย์ในแผ่นดินไทยทุกๆพระองค์ตั้งแต่บรรพบุรุษผู้มีคุณต่อประเทศชาติขอเชิญท่านมาร่วมพิธีแห่งนี้เพื่อจะได้มาเป็นสักขีและสิริมงคลพระองค์ช่วยดลแผ่ผลอันสมบูรณ์ต่อจากนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเทวาเทวดาเจ้าทั้งหลายพระภูมิเจ้าที่ในอำเภอสำโรงทาบของเราก็ดีองค์ที่แก่ชรามาไม่ไหว อันเรืองฤทธิ์มนมกกมลสมาจิตสมาธิตั้งอยู่ในปัญจเวระวิรัตในสัตตบุรุษมีพระไตรรัตน์อันประเสริฐสุดเป็นสารณะเครื่องกำจัดภัย ไกลอุบัติเป่าอุบัติวะวิบัติเหตุในทิพนิเวศภูมิมณฑลเบื้องบนเวหานภากาศทั่วทุกแห่งหน ทุกแถวแห่งแหล่งโลกธาตุจักรวาลนี้จักรวาลอื่น ผู้มีหฤทัยอันชุ่มชื่น คิดขวนขวายใน คุณธรรม ขอให้สำเร็จทุกสิ่งทุกประการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจึงขอเชิญอเทพดาเจ้าทั้งหลายจงเสด็จลงมาเป็นสักขีพยานในงานการพระธรรมปิโต อาโรกาเยนะสุเกนะจาอุตรายะอนุติสายะสุปนามหพลาเตปิตุเมอนุรักขันโต อาโรกาเยนะสุเกนะจาสุปนามาเมหังติติการตถาก